พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก๊สโซฮอล์เฮลั่นลดราคาอีกแล้วครับ เช็คก่อนเติมมีประโยชน์ต่อท่านกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเช็คราคาน้ำมันเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ราคาน้ำมันวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัปเดตล่าสุด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา ยี่สิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ ราคา สิบเจ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า ราคา สิบห้า บาท หกสิบเก้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา ยี่สิบ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ดีเซล ราคา ยี่สิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์ แก๊ส เอ็น จี วี ราคา สิบห้า บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ ดีเซลหมุนเร็ว ราคา ยี่สิบหก บาท หก สตางค์ ดีเซลหมุนเร็ว บี ยี่สิบ ราคา สิบแปด บาท หกสิบเก้า สตางค์ ดีเซลหมุนเร็ว บี สิบ ราคา สิบเก้า บาท สิบเก้า สตางค์ สำหรับคอแก๊สโซฮอล์วันนี้ลงแล้วนะครับ ถ้าใครได้รับชมคลิปนี้รีบไปเติมได้เลย ราคาลงมาอีก หกสิบ สตางค์แล้วจากเมื่อวานนี้